ใครๆเข้าครัวสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้เราจะมาทำไอศกรีมรสแปลกใหม่รสหนึ่งกันค่ะ เป็นเมนูที่โอเนี่ยวางแผนเอาไว้ใช้ในช่วงหน้าร้อนค่ะ ไว้เสิร์ฟกับพวกสลัดค่ะ ค่ะ ไอศกรีมรสแปลกใหม่ก็คืออ่าไอศกรีมคัสตาร์ดมะนาวกับแซลมอนนั่นเองค่ะ ฟังชื่อเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าแปลกๆนะ แต่ว่า ทานเนี่ยมันไม่แปลกเลยค่ะ มันจะออกรสชาติออกจะเปรี้ยวๆอมหวานหอมกลิ่นมะนาวแล้วก็แซลมอนอ่อนๆเข้ากันกำลังดีเลย ก็ยังไงเดี๋ยวมาดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำส่วนผสมของไอศกรีมแซลมอนกันก่อนนะคะ ก็วิธีทำเริ่มต้นเลย เดี๋ยวเราจะเตรียมส่วนผสมเย็นแล้วพักเอาไว้ก่อนเนาะ ก็ส่วนผสมเย็นของเราก็จะมีตัวครีมสดนะคะ ใส่ลงไปหมดเลย แล้วจากครีมสดนะคะ ก็จะมีนมสดค่ะ นมสดเราจะแบ่งมาใส่แค่ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกับพวกน้ำตาลทรายนะคะ ผมแบ่งมาคร่าวๆสักแค่นี้ก็พอละ เพราะว่าเดี๋ยวเหลือส่วนผสมเหลวที่จะใช้ต้มน้อยนะคะ ก็แบ่งมาประมาณหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงอะค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวพอเราผสมส่วนนี้เสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวไปทำส่วนผสมร้อนกัน ค่ะ สำหรับส่วนผสมร้อนนะคะ ก็ให้เราเตรียมนมนะคะ ใส่ไปในหม้อไว้ แล้วก็ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ กลูโคส แล้วก็ไข่ขาวนะคะ แล้วก็เกลือนี่ใส่เล็กน้อยพอนะคะ อย่าใส่หมดนี่นะ เค็มแย่เลย ค่ะ ใส่แล้วก็คนให้เข้ากันดีนะคะ พอเดี๋ยวเราคนเข้ากันดีแล้วค่ะ ก็ให้เราตั้งเตานะคะ ให้ส่วนผสมอุ่น เดี๋ยวตั้งเตาจนส่วนผสมอุ่นให้ แล้วก็พอมันเริ่มอุ่น เริ่มเดือดน้อยๆค่ะ ให้เราใส่แซลมอน ไม่ต้องรอถึงเดือดดีก็ได้ เอาให้แค่พอพออุ่นดีกว่า เดี๋ยวส่วนผสมมันจับตัวเป็นก้อนเกินไป เดี๋ยวพอถึงจังหวะใส่แซลมอนได้ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ ค่ะจะตอนนี้ส่วนผสมเริ่มอุ่นแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ากล้องจับเห็นควันหรือเปล่า ก็ควันเริ่มขึ้นแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ได้ร้อนถึงขั้นจะเดือดนะคะ อาจจะประมาณเนี่ย ถ้าจับยังจับได้อยู่แต่แต่เราอุ่นๆนะคะ น่าจะอยู่ราวๆประมาณ หกสิบ องศา ก็ในขั้นตอนนี้ค่ะ ก็ให้ใส่แซลมอนลงไปนะคะ ใส่ไปหมดเลย เราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพราะเดี๋ยวตอนมันสุกแล้วเราคนเนี่ย มันมันก็ละเอียดเอง แล้วก็ไอ้สูตรเนี้ยค่ะ โอจะไม่เอาแซลมอนเป็น mix in ดังนั้นโอจะไม่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แต่ถ้าเกิดว่า ใครชอบให้มันมีเนื้ออยู่ด้วยอ่ะ ก็เวลาทำเสร็จไม่ต้องกรองผ่านกระชอนก็ได้นะคะ ก็มีเจ้าเนื้อแซลมอนเป็นชิ้นเล็กๆๆนั่นแหละเป็น mix in อยู่ ก็จะได้รสชาติสัมผัสอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะคนอีกทีจนแซลมอนมันสุกดีอะค่ะ แล้วก็ส่วนผสมมันจะข้นหนืดขึ้นเล็กน้อยไม่ต้องถึงขั้นเดือดนะคะ ถ้าเดือดเนี่ยแปลว่าโอกาสสูงมากที่นมกับไข่จะจับตัวกันเป็นก้อนแล้วตัวเนื้อไอศกรีมของเราจะไม่เนียนนะ เดี๋ยวคนให้จนมันสุกดีก่อน ค่ะ ตอนนี้เราคนจนเนื้อปลาสุกดีแล้วแหละ แล้วก็ส่วนผสมเราเริ่มหนืดขึ้นแล้วนะคะ คือการหนืดขึ้นเนี่ย อ่า เราใช้ดูเป็นตัวดูอุณหภูมิของส่วนผสมของเราอะค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีที่วัดอุณหภูมินะคะ มันเป็นอุณหภูมิที่ใช้ฆ่าเชื้อโรคไข่ได้ ก็ ดูหนืดขึ้นยังไงก็ดูที่การส่วนผสมเทจากไม้พายนะคะว่ามันจะแบบไม่ได้ไหลจนเหลวดีอะค่ะ ไหลแบบหนืดๆหน่อย แล้วก็ถ้าใครมีที่วัดอุณหภูมิวัดประมาณ แปดสิบ องศาก็ได้นะคะ แปดสิบสอง องศาอย่างเงี้ย เป็นอุณหภูมิที่เชื้อโรคไข่ โดนฆ่าละ ก็จับไปค่ะ แปดสิบสอง องศา สามสิบ วินาทีนะคะ ค่ะ แต่นี้นี่ก็ค่อนข้างจะร้อนมากละ เดี๋ยวจะปิดเตาแล้วก็เอาไปกรองลงส่วนผสมเย็นของเรากันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามากรองกันดีกว่า ใส่หมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถนัด อุ้ย ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากได้เนื้อปลาแซลมอนนะคะ ในขั้นตอนนี้นะจริงๆใส่ลงไปเลยก็ได้ค่ะ จะได้มีเนื้อไว้เคี้ยว แต่เดี๋ยวโอแยกไว้ก่อนดีกว่า อ่า เสร็จแล้ว ให้เรา คนให้เข้ากันก่อนค่ะ นิดนึง แล้วก็ใส่สีลงไปได้นะคะ ใส่เป็นสีผสมอาหารสีแดงหรือสีส้มก็ได้ โอจะใส่ สีแดงก่อน ดูสีก่อนว่าเราอยากได้สีประมาณไหน ใส่สักสองหยดนะคะ ค่ะ อันนี้ดูออกค่อนข้างชมพูนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยเหมือนแซลมอน เดี๋ยวแอบใส่ส้มนิดนึง จึ๊บ อ่า ให้มันดูเป็นชมพูตุ่นๆหน่อย คล้ายแซลมอนมากเลยค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราเอาเจ้าส่วนผสมตัวนี้นะคะ เอาใส่กล่องแล้วก็ปิดฝาเก็บเข้าในช่องแช่แข็งก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปทำส่วนผสมของคัสตาร์ดมะนาวกันดีกว่า ค่ะ สำหรับไอศกรีมคัสตาร์ดมะนาวเราก็จะทำคล้ายๆกันนะคะ โดยการที่ใส่ส่วนผสมเย็นแยกเอาไว้ก่อนนะคะ ก็จะใส่ครีมแล้วก็ใส่นมสดค่ะ นมสดเนี่ยจะใส่แค่เล็กน้อยนะคะ แล้วก็เหลืออีกส่วนหนึ่งเอาไปต้มกับส่วนผสมร้อนเช่นกัน ใส่สักแค่นี้พอ ค่ะ ค่ะ ใส่นมกับครีมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ เจ้าตัว vanilla paste ของเรานะคะ ตัววานิลาตัวนี้จะคล้ายๆกับ vanilla extract อะค่ะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ vanilla extract ก็ได้ แต่ตัวนี้มันจะค่อนข้างที่จะเนื้อหนืดกว่า แล้วก็หอมกว่า แล้วก็ใส่น้ำมะนาวค่ะ ก็คือเจ้าส่วนผสมเย็นเนี่ยของเราเราจะไม่เอาไปต้มนะคะ อย่างน้ำมะนาวเราก็ไม่อยากให้ต้ม ไม่อยากให้กลิ่นมันหาย หรือว่าความเปรี้ยวมันหายหมดก็ ค่ะ ใส่ส่วนผสมนี้แล้วคนเข้ากันนิดนึงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปทำส่วนผสมร้อนกัน มาค่ะ สำหรับส่วนผสมร้อนนะคะ ก็จะมีนมนะคะ แล้วเราก็ใส่ไข่ลงไป รีบคนก่อน ให้มันเข้ากัน แล้วก็ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยกลูโคส แล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเปิดไฟนะคะ ให้มันอุ่น ค่ะ เราก็จะคนจนส่วนผสมมันเริ่มอุ่น แล้วก็ข้นๆขึ้นนะคะ ก็เป็นอุณหภูมิที่ใช้ได้ละ เดี๋ยวโอจะทำจนมันเริ่มหนืดขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมเริ่มจะ ร้อนแล้วก็หนืดขึ้นแล้วนะคะ จะเห็นว่าเทแล้วนี่ส่วนผสมหนืดทีเดียว ก็เดี๋ยวเราเอาเจ้าส่วนผสมเนี้ยปิดเตาก่อน แล้วก็เอาไปกรองลงส่วนผสมเย็นกันค่ะ มาค่ะ มากรองกัน ก็จะเทส่วนผสมร้อนนะคะ ลงส่วนผสมเย็น ค่ะ ก็จะเห็นว่าเมื่อกี้ส่วนผสมแอบจับตัวเล็กน้อยนะคะ อ่ะ ก็ กรองเสร็จแล้วก็คนให้ดีค่ะ คนให้เข้ากันดี เนี่ยค่ะ พอเราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะเอาไปเทใส่กล่องปิดฝากันนะคะ เดี๋ยวเทกัน แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาเอาส่วนผสมนี้ค่ะ เอาไปเข้าช่องแช่แข็งนะคะ เหมือนตัวไอศครีมแซลมอนเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือเข้าช่องแช่แข็งประมาณทุก สามสิบ นาทีถึงหนึ่งชั่วโมงออกมาคนสักทีนึงนะคะ เวลาคนเนี่ยให้ระวังคอยคนตามขอบขอบของมันนะ เพราะว่าเกล็ดน้ำแข็งหรือความเย็นมันจะเกาะที่ขอบขอบก่อน อันนี้จะช่วยให้ส่งผลให้ไอศกรีมมันเนื้อเนียนได้นะคะ ถ้าเราคอยคนเกล็ดน้ำแข็งเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็คนไปประมาณสัก ห้าหกชั่วโมงค่ะ ส่วนผสมจะเริ่มหนืดและแข็งตัวขึ้นนะคะ เดี๋ยวในขั้นตอนนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าส่วนผสมแข็งตัวขึ้นสักพักแล้วเป็นยังไง แล้วเราจะเอาส่วนผสมสองอันเนี่ยมารวมกันให้กลายเป็นไอศกรีมเนื้อเดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ค่ะมาดูไอศกรีมแซลมอนกับคัสตาร์ดมะนาวกันค่ะ อันนี้ ผ่านไปประมาณหกชั่วโมงแล้วนะคะ จะเห็นว่าไอศกรีมเริ่มแข็งตัวแล้วก็จับตัวเป็นก้อนได้แล้วแหละ แต่เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าสองตัวนี้ค่ะมาวางสลับชั้นกันนะคะ ให้เป็นไอศกรีมตัวเดียวกัน เดี๋ยวย้ายก่อน ค่ะ เวลาเราเอามาตักสลับชั้นกันนะคะ ก็ให้เราเอาสอง สองรสนะคะ ตักสลับกันทีละส่วนนะคะ เดี๋ยวโอตักให้ มันจะได้เห็นเป็นสองสีอยู่ เนี่ยค่ะ ตักแยกกันอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเวลาเราเราตักไอศกรีมเป็นลูกอีกทีนึงค่ะ ตอนมันแข็งตัวแล้วอะเราจะเห็นสีเป็นสีสลับกันอย่างดีเลย ค่ะ ก็ตักเสร็จอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเกลี่ยให้ดีหน่อยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาไอ้เจ้าไอศครีมตัวนี้ค่ะ เอาเข้าไปในช่องแช่แข็ง อีกประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ ให้มันแข็งตัวดีแล้วก็ใช้ได้ละ เดี๋ยวเอากลับไปแช่กันแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ มาค่ะ มาดูกันไอศครีมของเรา แช่แข็งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตักให้ดู นี่จะเห็นว่าแข็งมากเลยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอใช้พลังก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าเวลาตักมันจะเป็นสองสี น่ารักมากเลย โอเค เดี๋ยว ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟเมนูนี้กับสลัดกันนะคะ ก็ ห้า สงกระใส่จะต้องขออีกลูกหนึ่งค่ะ โอเค โอเคค่ะ ค่ะ เสิร์ฟแค่นี้พอ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูไอศครีมแซลมอนกับคัสตาร์ดมะนาวของเรานะคะ ก็สำหรับ อัตราส่วนแล้วก็วิธีทำอื่นๆนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ที่ food travel dot t v วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บาย